สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะมา เล่าเรื่องสัพเพเหระนะคะ พอดีช่วงนี้ต้องพาลูกมาทำกิจกรรมนะคะ ตัวเองทำกิจกรรมของตัวเองมาก แล้วก็อยากจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไม Magrood ตัดผมนะคะ จริงๆ ไอเหตุผลที่เรามีที่มนุษย์เรามีกันเนี่ยนะคะ มันเป็นเหตุผลที่เรามาคิดกันทีหลังจริง ๆ แล้วจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรบางทีมันบอกมาจากข้างใน <laughs> ข้างในมันบอกมานะคะอ่ะที่ Magrood ตัดผมตัดผมสั้นโกนผมก็เพราะว่ารำคาญเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วผมเป็นทรงนี้ไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบให้อะไรทำให้เสียเวลาในชีวิต ส่วนหนึ่งคือไม่ไม่ไม่อยากเสียเวลาค่ะนะคะ ตื่นมาแล้วไม่อยากเสียเวลาที่จะต้องมาทำผม เพราะฉะนั้นให้มันสั้น ให้มันสั้นดีกว่า พอมันสั้นแล้วเราก็ไม่ต้องมาเสียเวลานะคะนั่นคือเหตุผลที่หนึ่งเหตุผลที่สองเหรอ ก็ อ๋อไม่ชอบจองเวลาถ้าตัดผมที่สวีเดน ถ้าสมมติว่าตัดผมที่สวีเดนไปตามร้านมันต้องจองเวลาล่วงหน้า แล้ว Magrood ไม่ชอบจองเวลาล่วงหน้า เหตุผลที่สามค่าตัดผมที่นี่แพงแพงนะคะ เหตุผลที่สี่จริงๆ เหตุผลที่สี่น่าจะมาเป็นอันแรกเมื่อปี สองพันสิบแปด Magrood ไปบวชเนาะก่อนที่จะไปบวชน่ะ ผู้หญิงก่อนที่จะไปบวชเนี่ยเรื่องที่เราเป็นกังวลกันเรื่องนึงเนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องผม เพราะผมมันเหมือนเป็นอะไรทุกอย่างของเราเนาะ แล้วพอ Magrood ก็เป็นกังวลเรื่องผม แต่พอตัดสินใจที่จะไปไปบวชชีเนี่ยนะคะ ก็เลยคิดว่าก็ไม่เห็นเป็นไร ไม่เห็นเป็นไร แล้วพอพอตัดผมโกนผมไปแล้ว ก็เลยได้สัมผัสกับอิสรภาพอย่างหนึ่งนะคะ อิสรภาพอย่าง แบบที่แบบสบายมากนะคะ โอเค แล้วเวลาตัด เวลาตัดก็ตัดเองค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องอะไรมาก ก็แค่ไถๆอย่างนี้เฉยๆ นะคะ ไถไม่ต้องจองเวลา ตอนสมัยที่ตอนสมัยที่บวชเนี่ยนะคะ Magrood โกนโกนกันเอง เราจะใช้มีดโกนโกนกันเอง แล้วมันก็จะได้ฝึกสติด้วย ง่ายมาก สมัยที่ผมสั้นใหม่ๆเนี่ย ตอน Magrood ไปทำงานล่าม Magrood จะใส่วิกนะคะ ใส่วิกเพราะว่าเกรงใจว่า เกรงใจคนที่เขาเห็นเรา เวลาศาลผู้พิพากษาเขาเห็นเราก็กลัวเขาจะนึกว่าเราเป็นมะเร็ง เพราะคนที่นี่ถ้าสมมุติว่าผมสั้นเนี่ยเขาก็จะนึกว่าเป็นถ้าแบบโกนผมใช่ไหมเขาก็จะนึกว่าเป็นเป็นมะเร็ง แต่พอตอนหลังใส่วิกได้แค่ครั้งสองครั้งค่ะรำคาญค่ะรำคาญก็ไปแบบสั้นๆแบบนี้ก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ทำเองได้ง่ายจัง ไอ้แบตเตอรี่อันนี้ซื้อมาจากเมืองไทยค่ะ <laughs> ซื้อมาจากบางแสน พาลูกไปเที่ยวที่บางแสน แล้วก็เขามีร้านขายอุปกรณ์ทำผม เยอะ เขาแนะนำบอกว่าอันนี้ดี ดีอยู่ค่ะ ถ้าแบตมันมีนะ แต่ถ้าแบตไม่มีก็ ไม่ดี พอเป็นอย่างนี้โควิดมาเราไม่กระทบนะคะ เราไม่ต้องไปร้านตัดผมทำเองค่ะ แต่ว่ามันก็จะไม่เรียบหมดเวลาตัดเสร็จแล้วต้องให้มีคนช่วยเล็มบางทีก็ให้ลูกบางทีก็ให้เพื่อนช่วยเล็มบางทีก็ให้ให้พี่ช่วยเล็มให้ อันนี้มันเป็นความรู้สึกที่เป็นอิสรภาพอย่างหนึ่งนะคะอ้ออยากจะบอกบางคนสงสัยว่าทำไม Magrood ทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะมากมายอย่างที่หนึ่งเลยนะคะก็คือเราจะต้องประหยัดเวลา อะไรที่ทำให้เสียเวลาในชีวิต Magrood ไม่ให้เวลามันนะคะหนึ่งในนั้นก็คือ เรื่องการดูแลผมค่ะ เสื้อผ้าหน้าผมไม่แล้วเสื้อผ้าส่วนใหญ่ Magrood ก็จะใส่แบบเดิมซ้ำๆคือไม่ต้องเลือกมากไม่ต้องเสียเวลามากก็จะมีชุดชุดสำหรับทำงานโดยเฉพาะแล้วชุดสำหรับอยู่บ้าน มองไม่เห็นต้องใส่แว่นตาแป๊บนึงจะได้เห็น ตึ๊ดตึ๊ด ง่าย <laughs> มีคนบอกมาง่ายแท้คู่นะคะมันเป็นอิสระจะบอกเรื่องอิสระนะคะคือถ้าสมมุติว่าชีวิตเราไม่ได้มีเรื่องอะไรมากมายไม่ต้องมาแคร์เรื่องผมไม่ต้องแคร์เรื่องเสื้อผ้าเกินจำเป็นนะคะชีวิตมันจะง่ายมากขึ้น เนาะ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ เวลา Magrood ตัดผมจะสงสารอยู่คนหนึ่งคือสงสารแม่นอกนั้นไม่สงสารใครแม่จะบอกพอผมเริ่มยาวแม่ก็จะบอกว่าผมกำลังสวย นะคะแต่จริงๆเราน่ะรู้สึกรำคาญผมตั้งแต่ก่อนแม่จะทักละผมกำลังสวย แล้วเราก็ตัด ตัดเพราะว่ามันรำคาญไม่ใช่อะไรค่ะตื่นขึ้นมาแล้วผมไม่เป็นทรงต้องมาเสียเวลาทำผม ไม่ชอบนะคะ ใครที่มองว่าใครที่คิดว่าตัวเองไม่มีเวลาทำ ไม่มีเวลาทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำลองวิเคราะห์ดูนะคะว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเราเสียเวลาไปกับอะไรบ้าง วันวันหนึ่งเราเสียเวลาไปกับการยุ่งเรื่องชาวบ้านไหมวันวันหนึ่งเราเสียเวลาไปกับการส่องเฟซชาวบ้านวันวันหนึ่งเราเสียเวลาไปกับอะไรลองตัดสิ่งเล็กๆน้อยๆพวกนั้นออกไปนะคะหลายๆวันรวมกันก็เป็นสองชั่วโมงนะสิ่งที่ Magrood จะ ห่วงมากที่สุดคือเวลาเวลาเพราะเวลาเรามีจำกัดนะคะคนเราเกิดมาอยู่ได้โดยเฉลี่ยประมาณแปดสิบปีนะคะเวลามีจำกัดเพราะฉะนั้นก็ลองวิเคราะห์เวลาของตัวเองดูส่วนใหญ่คนจะบ่นว่าไม่มีเวลาทำนั่นไม่มีเวลาทำนี่ไม่มีเวลาทำตามความฝันของตัวเองนะคะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆลองเช็คว่าอะไรทำให้เราเสียเวลา ของ Magrood หน้าก็ไม่แต่งอย่างมากก็คือทาปากนะคะทาปากเพราะว่าสมมุติว่าเวลาที่จะทำงานล่ามโดยเฉพาะทำงานล่ามต้องทาปากถ้าไม่ทาปากแล้วมันพูดไม่คล่องมันมีความรู้สึกว่ามันพูดช้า เนาะแล้วก็อ่าทากันแดดนะคะเพราะว่ายังกลัวมะเร็งอยู่นะคะทากันแดด แล้วก็มีเท่านั้นค่ะผมก็ไม่ต้องทำ ชุดก็ใส่ซ้ำๆอย่างชุดถ้าชุดอยู่บ้านอย่างนี้นะคะเดี๋ยวให้ดู เราจะให้ดูแนะนำดีมากของ ยี่ห้อของญี่ปุ่น Uniqlo ราคาไม่ไม่แพงมากราคาเท่าๆกับ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ เสื้อแบบนี้เป็นเสื้อเสื้อมักกะแลง <laughs> บ้าน Magrood เรียกเสื้อมักกะแลง แล้วข้างในมันจะมีซับใน เราก็ไม่ต้องใส่เสื้อในนะคะ สบายสะดวกสบาย แล้วก็ ก็ถ้าอยู่บ้านก็ใส่แค่นี้นะคะ หรือถ้ามันหนาว Magrood ก็จะใส่เสื้อเสื้อ ที่เป็นผ้าลินินแขนประมาณเท่านี้ที่บางจะเห็น Magrood ใส่ทำคลิป แต่ถ้าสมมติว่าออกไปทำงานทำงานล่ามก็จะใส่มีเสื้ออยู่ยี่ห้อหนึ่งเพราะว่าใส่แล้วมันดูดี ไม่ต้องทำอะไรมาก แค่ใส่เสื้อเฉยๆก็ดูดีก็อย่างนั้นค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาคิดนะคะ โอเค ไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสวันหลังจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เรื่องเรื่องเวลานะคะ เรื่องเวลา แล้วก็ Magrood ทราบว่ามีคนเขียนอะไรมาหา Magrood เยอะแยะมากมาย แล้วสงสัยว่าทำไมไม่ตอบ จะตอบทำไมล่ะ ตอบไปก็เสียเวลา ตอบไปไม่ได้เกิดประโยชน์นะคะ เป้าหมายในชีวิตของเราคืออะไรนะคะ จัดสรรเวลาให้กับตรงนั้น การที่เราเลือกจัดสรรเวลาน่ะจะเป็นตัวบ่งบอกว่าอะไรสำคัญที่สุดสำหรับเรา นะอย่างที่อาจารย์ที่ Magrood เคารพนับถือนะคะ อาจารย์บอกว่าการปฏิบัติการภาวนาเนี่ยมันไม่ได้ยาก มันไม่ได้ยากเลย เด็กสามขวบก็ทำได้ เด็กสามขวบก็ทำได้ แค่จะอยู่กับลมหายใจ แค่จะรู้ความรู้สึกของตัวเอง รู้อารมณ์ตัวเอง เนี่ยมันไม่ได้ยาก นะคะ ปัญหาคือจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นแหละ แล้วการที่เราจะทำหรือไม่ทำเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับว่า เราฝึก ฝึกจิตใจตัวเอง ฝึกร่างกายตัวเอง ให้เวลาให้ความสำคัญกับสิ่งไหนนะคะ ฝึกบ่อยๆเดี๋ยวเขาก็ชิน ฝึกบ่อยๆว่า โอเคว่าไม่เสียเวลากับเรื่องไร้คุณค่า ฝึกให้ใช้เวลาไปกับสิ่งที่มีคุณค่านะคะ แล้วมันก็จะชิน นะคะ โอเคเนาะ วันนี้พอเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปตัดต่อ